Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ พวกเราทีม Virus AR สำหรับวันนี้พวกเราจะมานำเสนอแอปสื่อการเรียนรู้ Geometry ด้วยเทคโนโลยีความจริงเสริม Augmented Reality ครับ โดยแอปนี้จะใช้งานโดยการส่องผ่านที่ marker เพื่อให้เกิดรูปทรงต่างๆ และมีการแทนสูตรขึ้นมานะครับ สำหรับทีมของพวกเราได้รับโจทย์คือ G สามสิบเอ็ด มี สาม รูปทรงดังนี้ครับ หนึ่ง พื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าว ซึ่งสูตรในการคำนวณหาพื้นที่คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลเส้นทแยงมุมครับ รูปทรงต่อไปที่พวกเราได้รับคือ ปริมาตรทรงกรวย สูตรในการคำนวณหาพื้นที่คือ เศษหนึ่งส่วนสามพาย r กำลัง h ครับ รูปทรงสุดท้ายที่พวกเราได้รับนะครับคือ พื้นที่ผิวของทรงกลมนะครับ สูตรในการคำนวณหาพื้นที่คือสี่พาย r กำลังสองนะครับ ต่อไปคือการนำวัตถุมาส่องผ่าน marker นะครับ รูปแรกที่จะส่องคือพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าว จะได้รูปดังนี้นะครับ เมื่อส่องส่องไปที่ marker ครับ รูปต่อไปคือปริมาตรทรงกรวยนะครับ จะได้รูปดังนี้นะครับ เมื่อส่องไปที่ marker และรูปสุดท้ายที่เราจะส่องนะครับ คือพื้นที่ผิวของทรงกลมนะครับ จะได้รูปดังนี้นะครับ เมื่อส่องไปที่ marker ครับ ต่อไปคือการนำวัตถุมาชนกันนะครับ รูปแรกที่เราจะชนกันนะครับ คือพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ เราจะนำ marker ของพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าวชนกับ marker ผลลัพธ์ของพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ จะได้ผลลัพธ์ดังนี้นะครับ รูปต่อไปที่เราจะนำมาชนกันนะครับ คือปริมาตรทรงกรวยนะครับ เราจะนำ marker ของปริมาตรทรงกรวย มาชนกับ marker ผลลัพธ์ของปริมาตรทรงกรวยนะครับ จะได้ดังนี้นะครับ และรูปสุดท้ายที่เราจะนำมาชนกันนะครับ คือพื้นที่ผิวของทรงกลมนะครับ เราจะนำ marker ของพื้นที่ผิวทรงกลมนะครับ มาชนกับ marker ผลลัพธ์ของพื้นที่ผิวของทรงกลมนะครับ จะได้ดังนี้นะครับ